สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมา เปรียบเทียบตัว mini tripod นะครับ3ขา tripod ก็3ขานะครับแต่เป็นมินิตัวเล็กครับเอาพวกนี้เอาไว้ ใส่กับ อุปกรณ์เล็กๆนะครับแต่เกลียวมาตรฐานนะครับจริงๆก็กล้องอะไรก็ได้แต่กล้องเนี่ยถ้าเป็นตัวใหญ่มันก็จะไม่เหมาะนะครับตัวเล็กพวก mirrorless ได้ พวกขาจับมือถือแต่จริงๆผมว่าไอ้ตัวนี้เอามาไว้กับตัวแบบนี้นะครับก็คือตัว gimbal นะครับตัวกันสั่น คราวนี้นะครับมาเปรียบเทียบกัน ตัวนี้ตัวขวาเนี่ยครับเป็นของ Moza ตัวนี้มันจะติดมากับตัว gimbal ของ Moza นะครับ ไอตัวนี้ผมก็ซื้อมาจาก Shopee นะครับตัวนี้50ประมาณ50 55นะครับอีกตัวนึงก็อันนี้ซื้อมา29 บาทมาชั่งน้ำหนักก่อนนะครับให้ดูนะครับ ตัวของ Moza เลยเนี่ย อยู่ประมาณ33 กรัมนะครับ ตัวนี้ตัวละ50ไม่มีพิมพ์ยี่ห้อนะครับ ตัวนี้จะหนักกว่านะครับอยู่ที่42 กรัม แล้วก็ไอ้ตัวนี้ตัวที่ผมซื้อมา29 บาทนะครับ ตั้งไม่ค่อยจะอยู่เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนหน้า30 กรัมตัวนี้จะเบาสุดนะครับตัวที่29 บาทจะเบาสุด มันมีผลไหมจริงๆมันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับความรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แข็งแรง มันดูมันหนักมันก็ดูเหมือนแข็งแรงกว่านะครับไอ้ตัวนี้แต่ การใช้งานก็เฉยๆนะครับไม่ได้ไว้รู้สึกว่าต่างกันมาก มาดูนะครับแต่ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวละ50 กว่าบาทเนี่ยมีข้อเสียคือตรงกาวที่ผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยมันหลุดหายไปแล้ว อีก2อันก็จะหลุดแล้วไม่หลุดแล้วมันดึงกลับมา ไอ้นี่มันหายไปก็ผมก็เอากาวแปะไอ้ตัวที่ยังอยู่ก็กาวแปะได้นะครับแต่ตัวนี้มันไม่มีเพราะว่ามันจะมีผลต่อเวลาที่เนี่ยถ้าวางมันนี่มันจะลื่นนะครับถ้าตัวมียาง นะครับตัว Moza นะครับมันจะเหมือนกับ ยังดีกว่านะครับ แล้วก็ของตัวนี้ตัวละ29 บาทก็เหมือนกันนะครับ พอมันมีตัวยางเนี่ยมันก็จะ ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับก็นะครับก็จะคล้ายๆตัวนี้ทำคล้ายๆกันคล้ายของ Moza นะครับ แต่วัสดุก็จะต่างกันตรงนี้อย่างนี้ครับไอ้นี่มันจะเป็นน็อตดำๆแล้วดูแข็งแรงกว่าไอ้นี่มันจะเป็นน็อตเหมือน ถ้าเป็นตัว29 บาทเนี่ยมันจะเป็นเหมือนอลูมิเนียมนะครับ ก็ไอ้สกรูอลูมิเนียมพวกนี้ผมว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นเหล็กหรือเป็นสแตนเลสเนี่ยมันก็จะดูแข็งแรงกว่านะครับอันนี้จะมองไม่เห็นนะครับ แต่จุดสำคัญนะครับจุดสำคัญก็คือ ลองดูนะครับ มองยิงจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ตัวของ Moza เนี่ย มันคือตัวเนี่ยมันสูงเท่ากันนะครับถ้าเราจับดูเนี่ย ความสูงมันเท่ากันแทบจะเท่ากันเป๊ะเลยนะครับพอดีผมไม่ได้มีเวอร์เนียมาวัดนะครับไม่ใช่มาวัดแทบจะเท่ากันเป๊ะแต่ตัว Moza เนี่ยมันจะกางออก ได้มากกว่า อันนี้มันจะกางออกได้มากกว่า ในขณะที่ตัวเนี้ยอีก2ตัวเนี่ยครับ มันจะกางออกได้ ได้น้อยกว่านะครับ คือถ้ามองจากด้านสูงนะครับพอดีอ่ะ ตัวไอเนี่ยมันจะสูงกว่า นะครับเดี๋ยวถ้าทาบกันก็เห็นนะครับ ว่ามันจะ ไอตัวโมซ่าจะเหลือปลายมากกว่านะครับ พอมันข้อนี้มันข้อดียังไงครับ จริงๆถ้าซื้อตัวนี้นะครับ แต่อันนี้มัน ของแท้มันก็จะ หาซื้อยากนิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นของเทียบก็คือเวลาที่มันกางมันเอามาใส่กางเสร็จแล้วมาใส่ตัวพวก gimbal เนี่ยมันจะมีข้อได้เปรียบนะครับ เพราะว่าพอเป็นกางปุ๊บเนี่ย ตัว gimbal ก็จะเหมือนกับมั่นคงกว่านะครับ ในขณะที่พอพื้นมันแคบกว่าเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวความมั่นคงน้อยกว่านะครับ โอกาสที่มันจะล้มมันก็จะมีสูงนะครับ เพราะว่าตัว gimbal พวกเนี้ย ตัวฐานมันไม่หนักนะครับ ถ้าใครเคยดูรีวิว gimbal ผมนะครับเคยทำ รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะทำให้มันเบาลงเบาลงนะครับ แต่ความสูงก็ใกล้เคียงแต่ปุ๊บเนี่ย เวลาที่มันน้ำหนักแล้วมันข้างบนมีน้ำหนักมือถือด้วยนะครับ มันก็เหมือนโมเมนตัมนะครับ มันก็จะโอกาสที่มันไปล้มเนี่ย ถ้าวางไว้เฉยไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าใครมีโดนอะไรนิดเดียวนะครับ โดนชนโดนอะไรเนี่ยโอกาสที่มันจะพลิกคว่ำมันก็จะง่ายกว่านะครับ อันนี้ก็มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ มันจะจริงๆมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่กางได้มากๆนะครับขาตรงนี้มันยาวขึ้นมาด้วย แต่คราวนี้ผมยังมันค่อนข้างแพงไปนิดนึงนะครับ ผมก็เลยไม่ซื้อมานะครับ นี่ก็มาเปรียบเทียบ ตัว mini tripod ให้ดูนะครับที่มีอยู่ นะครับท่านถ้าแนะนำใครจะซื้อจะอะไรนะครับ ก็พยายามหาตัวที่มันกางได้มากางได้กว้างๆนะครับคือมันยิ่งกางต่ำมากยิ่งดีนะครับมันจะลดจุดศูนย์ถ่วงข้างบนลงมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาแค่นี้นะครับผมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับ ขอลาแค่นี้สวัสดีครับผม